นายกเทศมนตรีนครแม่สอดร่วมงานเทศกาลง่วนเซียวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทหารชุดเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่รณรงค์ไฟป่าและหมอกควัน โครงการกองทัพบกเยี่ยมประชาชน รับทราบปัญหาและความต้องการ พร้อมมอบผ้าห่มคลายหนาว พุทธศาสนิกชนชาวแม่สอดร่วมประกอบพิธีการเวียนเทียนตามวัดต่างๆในอำเภอแม่สอด เนื่องในวันมาฆบูชาเป็นจำนวนมาก สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าว ผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษา เทศบาลนครแม่สอด กับดิฉันนางสาววรภาพลุตัน เป็นผู้รายงานค่ะ นายกเทศมนตรีนครแม่สอดร่วมงานเทศกาลง่วนเซียว ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ที่ศาลเจ้าปุงเท่ากงหมา ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมครอบครัว ได้เดินทางไปร่วมงานเทศกาลง่วนเซียวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งถือได้ว่าเป็นงานประเพณีที่คนไทยเชื้อสายจีน ได้มีโอกาสมาพบปะสังสรรค์ สร้างความสามัคคีกลมเกลียว และความเป็นเอกภาพเหมือนครอบครัวใหญ่ เทศกาลง่วนเซียวจัดขึ้นหลังเทศกาลตรุษจีน สิบห้า วัน เป็นประจำทุกปี เพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ของบรรพชน งานเทศกาลง่วนเซียวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ นายเฉาเสี่ยวเหลียง กงสุลใหญ่ แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำเชียงใหม่ และนายเกาแสลวิน กงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐ แห่งสหภาพเมียนมาประจำเชียงใหม่ เป็นประธานงานเทศกาลง่วนเซียว ประจำปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า โดยดร.สุชาติตรีรัตน์วัฒนา ประธานมูลนิธิสามัคคีการกุศล เป็นผู้กล่าวรายงาน งานเทศกาลง่วนเซียวประจำปีนี้มีผู้ร่วมงานอย่างมากมายได้แก่ ดร.สุชาติจึงกิจรุ่งโรจน์ ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของศาลเจ้าปุงเท่ากงหม่า นายนิยมวยรัตน์พานิช รองประธานหอการค้าไทย นายสมศักดิ์ควิรัตน์ ประธานหอการค้าจังหวัดตาก และหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ ภายในงานเทศกาลง่วนเซียวมีการแสดงต่างๆที่น่าชื่นชม และมีการจับมอบของรางวัลของที่ระลึก รวมไปถึงการประมูลโคมฟ้าดิน โคมปุงเท่ากง เทพเจ้ากวนอูกันอีกด้วย
ชมรมผู้สูงอายุชุมชนประชารักษ์จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับคลินิกชุมชนอบอุ่น เทศบาลนครแม่สอด จัดประชุมผู้สูงอายุชุมชนประชารักษ์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ที่ทำการชุมชนประชารักษ์ เขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายสุนทรสันธิสิริ ประธานผู้สูงอายุชุมชนประชารักษ์ นางบัวไหลบุญส่งรองประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด และนายสมศักดิ์คงกล่อม หัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนประชารักษ์ได้นำสมาชิกผู้สูงอายุ ร่วมกันจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำเดือน เพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพ ให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมือง ให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจ โดยกิจกรรมในช่วงเช้าของวันนี้ ได้มีการตรวจวัดความดันโลหิตสูงจากเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด จากนั้นได้ร่วมกันไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ กิจกรรมร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิก เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จนสามารถปฏิบัติตน ให้ห่างไกลจากโรค และมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ตามลำดับ การชี้แจงรายรับและค่าใช้จ่ายของชุมชนประชารักษ์ให้ได้รับทราบ จากทางประธานและคณะกรรมการชุมชนประชารักษ์ หลังเสร็จสิ้นกิจกรรมในวันนี้ เป็นการร่วมรับประทานอาหารกลางวันด้วยกัน
ทหารชุดเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ สี่ รณรงค์ไฟป่าและหมอกควัน ในโครงการกองทัพบกเยี่ยมประชาชน รับทราบปัญหาและความต้องการ พร้อมมอบผ้าห่มคลายหนาวค่ะ
ที่บ้านอุ้มเปี้ยมหมู่ที่หนึ่ง ตำบลคีรีราช อำเภอพบพระ จังหวัดตาก พันเอกไมตรี ชูปรีชา รองผู้บังคับการชุดเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่ เป็นผู้แทน พันเอกโสพล นันทสุวรรณ ผู้บังคับการชุดเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่ ได้เข้าเยี่ยม พบปะพี่น้องประชาชน บ้านอุ้มเปี้ยม รณรงค์ป้องกันไฟป่าและหมอกควัน พร้อมทั้งมอบผ้าห่ม ให้กับชาวบ้านและถุงเท้าให้กับเด็กนักเรียนคณะร่วมเดินทางได้แก่ พันโทกฤษดาสุขสุวรรณ เสชุดเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่ ร้อยเอกสมควรบุญมา กำลังพลชุดเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่ ร้อยโทชัยวัฒน์กรมขุนทศ ผู้ช่วยกองกำลังชุดเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่ ร้อยตรีแดงอินโพ ร้อยรอสี่สองสอง ตัวแทนผู้บังคับการทหารบก ควบคุมชุดเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่ จ่าสิบเอกสินชัยชื่นอยู่รองผู้บังคับการฐานบ้านอุ้มเปี้ยม ร่วมเดินทางไปมอบผ้าห่มกันหนาว ให้กับราษฎรบ้านอุ้มเปี้ยมหมู่หนึ่ง ตำบลคีรีราช อำเภอพบพระ จังหวัดตาก จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ผืน และมอบถุงเท้าให้กับนักเรียน โรงเรียนบ้านอุ้มเปี้ยม จำนวน หนึ่งร้อย คู่ โดยมีนายสันติอินทนิน ปลัดอำเภอพบพระ หัวหน้าพื้นที่พักพิงบ้านอุ้มเปี้ยม นายนิวัฒน์อาชาวัฒนกุล กำนันตำบลคีรีราชสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล พร้อมคณะกรรมการหมู่บ้านและชาวบ้าน ให้การต้อนรับประมาณ สองร้อย คน ณ หอประชุมบ้านอุ้มเปี้ยม ตำบลคีรีราช อำเภอพบพระ จังหวัดตาก จำนวน สามร้อยเจ็ดสิบ หลังคาเรือน ประชากร สองพันห้าร้อย คน อาชีพทำการเกษตร ปลูกผัก โดยปลูกผักกะหล่ำปลีมากที่สุด พริก ดาวเรือง ปลูกกาแฟประมาณ ยี่สิบ กว่าไร่ ข้าวไร่ปลูกไว้เพื่อรับประทาน ปลูกพลับ สตรอเบอรี่
พุทธศาสนิกชนชาวอำเภอแม่สอด ร่วมประกอบพิธีการเวียนเทียนตามวัดต่างๆในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอด เนื่องในวันมาฆบูชาเป็นจำนวนมากค่ะ
พุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวพม่า ร่วมสืบสานขนบธรรมเนียม การฟังพระธรรมเทศนาและเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ เนื่องในวันมาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนนับ หนึ่งพัน คน ที่บริเวณโดยรอบพระอุโบสถ กิจกรรมในวันมาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยแต่ละวัดได้จัดกิจกรรม สวดมนต์ ทำวัดเย็น นั่งสมาธิ และเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ เพื่อเผยแพร่พระธรรมคำสอนของพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า และสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีของพุทธศาสนิกชน วันมาฆบูชาตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำกลางเดือนสามหรือประมาณราวเดือนกุมภาพันธ์ แต่หากเป็นปีอธิกมาสปีที่มีเดือนแปดสองหน วันมาฆบูชาจะเลื่อนไปเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำกลางเดือนสี่หรือประมาณเดือนมีนาคม วันมาฆบูชาย่อมาจากคำว่ามาฆปุรณมีบูชาแปลว่าการบูชาพระในวันเพ็ญเดือนสาม ถือเป็นวันจตุรงคสันนิบาตแปลว่าการประชุมอันประกอบด้วยองค์สี่ซึ่งเป็นเหตุการณ์อัศจรรย์เกิดขึ้นพร้อมกันในสมัยพุทธกาล
หมดเวลาของการรายงานข่าวกันแล้วนะคะสำหรับในช่วงนี้ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดและ ดับเบิลยู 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 ดอท แม่สอดนิวส์ ดอท คอม ดิฉันนางสาวรภาพลุตันขอจากลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีค่ะ